สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กับครูพรทิพย์เปี่ยมทอง ในวันนี้ครูมีกิจกรรมการทดลองที่แสนจะสนุกและง่ายที่นักเรียนจะสามารถทำตามไปพร้อมกับครูได้ กิจกรรมการทดลองในวันนี้มีชื่อว่า แยกของแข็งในสารเนื้อผสมออกจากกันได้อย่างไร นักเรียนรู้ไปแล้วว่าความหมายของสารเนื้อผสมคืออะไร วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมแยกสารกันนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่ากว่าจะมาเป็นข้าวสารที่ให้เรารับประทานนั้น จะต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้าง และเกี่ยวข้องกับการแยกสารอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนตอบครูได้ไหมคะว่าถ้านักเรียนต้องการเมล็ดข้าวสารออกจากเมล็ดข้าวเปลือก นักเรียนจะทำอย่างไร นักเรียนรู้หรือยังคะว่าการผลิตข้าวสารเกี่ยวข้องกับการแยกสารหรือไม่อย่างไร การเลือกใช้วิธีการแยกสารพิจารณาจากอะไรได้บ้าง หลังจากจบการทดลองนักเรียนจะตอบครูได้ทันที ในกิจกรรมนี้นักเรียนจะต้องสังเกต อธิบายและเปรียบเทียบวิธีการแยกของแข็งสารเนื้อผสมออกจากกัน และจะต้องอภิปรายและยกตัวอย่างวิธีการแยกของแข็งออกจากของแข็งในสารเนื้อผสม ที่นำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ นักเรียนพร้อมหรือยังคะที่จะไปทดลอง ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เรามาทำกิจกรรมไปพร้อมกันเลยนะคะ นักเรียนที่อยู่ที่บ้านก็สามารถทำกิจกรรมไปพร้อมกับครูได้เลย วิธีการแยกสารแต่ละวิธีทำได้อย่างไร และแต่ละวิธีเหมาะสมกับสารที่มีลักษณะและสมบัติต่างกันอย่างไร เราจะมาเรียนรู้กันค่ะ เราไปเตรียมอุปกรณ์ไปพร้อมกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้คือข้าวเปลือก ครกและสาก ถาด กระด้ง ตะแกรงหรือกระชอนค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง หาง่ายใช่ไหมล่ะคะนักเรียน คุณครูเชื่อว่านักเรียนของครูทุกคนสามารถเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำการทดลองในวันนี้ได้ ก่อนที่จะทำการทดลอง คุณครูจะให้นักเรียนไปอ่านหนังสือวิทยาศาสตร์ในหน้าที่ 42 หลังจากนักเรียนอ่านแล้ว เราจะมาทำกิจกรรมการทดลองกันเลยค่ะ วิธีการแรกที่เราจะทำการทดลองคือ วิธีการหยิบออก เราไปดูกันเลยค่ะ ว่าทำได้อย่างไรบ้าง ให้นักเรียนตำข้าวเปลือกให้กระเทาะออกจากเมล็ดข้าวนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนดูว่าลักษณะสารหรือเนื้อสารผสมที่ได้นั้นเป็นอย่างไร เมื่อนักเรียนสังเกตแล้วให้นักเรียนแยกเมล็ดข้าวสารออกจากสารเนื้อผสมโดยการหยิบออก นักเรียนค่อยๆหยิบออกนะคะ ดูสิคะว่าในข้าวสารที่นักเรียนตำแล้ว จะได้อะไรบ้าง หลังจากนักเรียนใช้วิธีการหยิบออก นักเรียนจะได้เมล็ดข้าวสาร เปลือกข้าวหรือแกลบและลำ และจะได้เมล็ดข้าวเปลือกที่หลงเหลืออยู่จากการตำที่ยังไม่ละเอียดนั่นเองค่ะ วิธีการหยิบออกง่ายใช่ไหมคะนักเรียน เราไปดูวิธีการที่ 2 กันเลยค่ะ วิธีการที่ 2 ชื่อว่าการร่อน หลังจากที่นักเรียนตำข้าวเปลือกแล้ว ให้นักเรียนนำข้าวเปลือกที่ตำใส่ลงไปในตะแกรงร่อน หลังจากนั้นให้นักเรียนค่อยๆเขย่า แล้วสังเกตถึงสิ่งที่อยู่บนตะแกรงว่ามีอะไรอยู่บ้าง หลังจากนั้นให้นักเรียนใช้มือหยิบข้าวสารออกจากข้าวเปลือกค่ะ สิ่งที่ได้หลังจากการร่อนและการหยิบออกจะได้เมล็ดข้าวเปลือก เมล็ดข้าวสาร เปลือกข้าวหรือแกลบและลำค่ะ ต่อไปเราไปดูวิธีการที่ 3 วิธีการฝัด อุปกรณ์ที่ใช้ในการฝัด เราจะใช้กระด้งในการฝัดค่ะ นักเรียนรู้จักกระด้งกันไหมคะ ว่ากระด้งมีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไร ให้นักเรียนนำข้าวเปลือกที่ตำแล้วนะคะ ใส่ลงไปในกระด้ง หลังจากนั้นให้นักเรียนสะบัดขึ้นลง นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าจะมีแกลบหลุดออกมา หลังจากนั้นให้นักเรียนหยิบข้าวเปลือกและข้าวสารออกมาวาง สิ่งที่ได้หลังจากการฝัดและการหยิบออกจะได้ข้าวเปลือก เมล็ดข้าวสารและแกลบนั่นเองค่ะ หลังจากที่นักเรียนปฏิบัติการทดลองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนบันทึกผลการทำกิจกรรม ลงในแบบบันทึกกิจกรรมวิชาวิทยาศาสตร์ในหน้าที่ 38 ถึงหน้าที่ 41 ค่ะ หลังจากที่นักเรียนทำกิจกรรมการทดลองไปแล้วนะคะลำดับต่อไปเราจะต้องมาสรุปกิจกรรมการทดลองกันค่ะ หลังจากที่เราทำกิจกรรมกันไปแล้วนะคะ เราสามารถสรุปได้ดังนี้ การหยิบออกใช้แยกของแข็งกับของแข็งที่มีสีหรือขนาดต่างกันอย่างชัดเจน อย่างเช่น นักเรียนหยิบข้าวสารออกจากข้าวเปลือก ต่อไปจะเป็นการร่อน การร่อนใช้แยกของแข็งกับของแข็งที่มีขนาดต่างกันออกจากกันโดยใช้ตะแกรง ของแข็งที่มีขนาดเล็กกว่ารูตะแกรงจะลอดผ่านรูตะแกรง ส่วนของแข็งที่มีขนาดใหญ่กว่าจะค้างอยู่บนตะแกรงนั่นเองค่ะ ในการทดลองนี้ข้าวเปลือกและข้าวสารจะอยู่บนตะแกรงเนื่องจากมีขนาดใหญ่กว่ารูตะแกรงค่ะแบบมีขนาดเล็กกว่ารูตะแกรงก็จะลอดผ่านรูตะแกรงลงมาด้านล่างได้นั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นการฝัด การฝัดทำได้โดยการนำสารเนื้อผสมทั้งหมดใส่กระด้งและขยับกระด้งขึ้นลงให้ลมพัดพาแกลบซึ่งมีน้ำหนักเบาปลิวออกไปจากกระด้งเหลือเมล็ดข้าวสารและเมล็ดข้าวเปลือกอยู่ในกระด้ง นักเรียนบอกครูได้ไหมคะว่า นักเรียนจะนำวิธีการแยกสารจากกิจกรรมนี้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะ ประโยชน์จากการหยิบออกนะคะ นักเรียนสามารถหยิบเมล็ดพืชที่เน่าเสียออกจากเมล็ดพืชที่สมบูรณ์ได้ การร่อนเปลือกถั่วออกจากเมล็ดถั่ว การฝัดเอาเยื่อหุ้มเมล็ดออกจากเมล็ดถั่วลิสงที่คั่วแล้วนั่นเองค่ะ นอกจากตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างไปแล้ว นักเรียนพอจะบอกครูได้ไหมคะว่า ประโยชน์ของการหยิบออก การร่อน การฝัด ยังมีอะไรอีกบ้าง กิจกรรมการทดลองของเราในสัปดาห์นี้จบไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ